มาเลยเดี๋ยวมาถูกครับมาเลยเดี๋ยว เงินได้
เออเห็นนี้ใต้
ฝ่ายฝ่ายในรถเจ
ทะเลดินทะเลอันนี้หินนะเราเรียก
เออ
หินเต้าหู้เห็นไหมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมดูหน่อยดูหน่อย
เออ
สวยมากเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้ชาวน้ำเครื่องน้ำนะนะทะเลน้ำนะครับ
เออทะเลน้
เขาไปตักใส่ไปใส่มาขัดซอสขัดซอสอย่างนี้
อ๋อ
คล้ายๆเหมือนคุณไปตักให้เขาอย่างนี้สี่เหลี่ยมเสียไม่ใช่ออกจากธรรมชาตินะครับ
อ่า
คล้ายๆเหมือนเต้าหู้ยี้ หินเต้าหู้นะครับ มีชื่อเสียงนะที่นี่เอออยู่ที่โลกเขาหินเต้าหู้อย่างนี้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเยอะๆทางทะเลเลยนะครับ
ำเรียนมาร้านใต้เราร่องคน
ได้ปะนี่
ได้
พอเดินเจ็ดแปดมาที่นี่เที่ยวเล่นน้ำสบายดีครับน้ำสะอาดด้วยนะครับ
กองหน้ากองล่างไงเจ
เออสะอาดจริง
อืม แต่เดี๋ยวเราเริ่มทอดแบนเอาไหม
ๆเออเราก็ไม่ได้
ให้ให้ป้านก่อนตรงนี้ไปก่อน แหลกลองกัน
สายมันที่สุกสุกสุกที่นู่นนะเห็นไหม อ่าอันนี้เป็นทัพของจีหลงครับ
คนตกปลาคนตกปลา คนตกปลา
หนึ่งเก้าสี่ห้าจางไคเชกกับผาสองล้านคน
ยาวจังนะ
เออ
ขึ้นมาจากฝั่งนู้นนะครับ
เออ
มาจากที่หนึ่งสองล้านคนนะเขาค่อยๆมาหนึ่งเก้าสี่ห้ามาหนึ่งเก้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
โอ้ยช่วยโดดเดโด โด โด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 
เอ่อประมาณถึงสี่ห้าสี่เก้า
ด้วยนะ
เออ มันไม่มีมันไม่มีอะไรเล่นน้ำนะ
หนึ่งเก้าห้าสิบก็จบแล้วมามามาสองล้าน
เออ
เออ
คนนะครับ แต่ก่อนจะเขามานะครับเขาคิดว่าเขาฝึกทหารที่นี่หน่อย เดี๋ยวก็ตีกลับไป จีนแดน แต่ แต่ใครใครรู้เขา มาแล้วไม่เคยกลับไปอีกแล้วนะครับ ก็แต่อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่แต่อยู่ที่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ